มึงเป็นบ้าเตะแพ้มาล้ำประมวลจังไดเพิ่นจ้างไปตั้งหลายปีแล้วเด้นี่
โอ้ยกว่าเพิ่นสิจ้างคณะอื่นบ่ว่างซื่อๆดอก
เอา มาเมาขายหน้าขายตาบ้านคอยแต่หัน
ง่าย
เออ
อีหลีคันคณะอื่นว่างเพิ่นจ้างแล้วกูเบิ่งอยู่นี่
มักเสียงวิหกคือหยังนี่มึงบ่มาอ่านเบิ่งศาสตร์แต่ละผืนนี่เพิ่นเขียนมาจังได
เขียนว่างไหน
โดยเฉพาะผืนนี่นี่อยู่ไสล่ะ
เขียนมาจากไหน
ห้ามย้ายถ้าย้ายกูยิงว่าซั่น
เดี๋ยว
ห้าแสนกูยอมจ่ายพะนะ
เออ
แม่
จ๋า
ศาสตร์นี่ยังไข่ได้จะไปเบิกศาสตร์พุ่น
ศาสตร์พุ่นเขียนมาจังได
ชีสเค้กพะนะ โอ้ยอีโฟสะดอกหน้าตาจะเค้กเน่านี่สะดอก จะจังว่าเจ้าของเป็นชีสเค้กกำนัน
ก็ธรรมดา
เจ้าอยู่อำเภอไหน
อย่าง
เจ้าน่ะเป็นคนอำเภอไหน
กูก็เป็นคนสู่อำเภอนั่นล่ะกูก็ได้
บ่แม่นอำเภอที่เจ้าเกิดทันไหม
โอ้อำเภอศรีบุญเลี้ยง
เออของดีอำเภอศรีบุญเรื่องคือหยัง
กูนี่เด้ ที่ไปถามไม่ยังอีก
บ่คือ บ่คือของดีอำเภอเพ็ญ
อะ อำเภออีหยังของดีอยู่นี่
ไฟดับดู
โอ้ยหา
อีหาเด็กกระได นายกเพิ่นก็มาได้มื้อนี้
เอากระบอกให้เพิ่นได้ยินหลาตัดแต่ต้นไม้ไฟกระดับคือเก่า
อีปอบเอ้ย ฝนตกอยู่หน้าคาอำเภอเพ็ญดับเสยมา
เออ
ขอบคุณพี่น้องหลายๆขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ไม่ ทีมงานหมอลำเสียงวิหกในคำขึ้นนี้
ค่ะ
เด้อพี่น้องเด้อนะครับพระเอกไม่นางเอกไม่พี่น้องก็เห็นผู้ใดเอื้อนอยู่ใส่กันหนอ
แพ้
ฮะ
พูดมาแล้วบักหลายพ่วงเลยของไผ่บุ
อยู่ในหันตรงมีของข่อยละว่าอันหนึ่ง
ลูกหลานหมอลำเสียงไปหอขอฝากศิลปินหน้าไม่น้ำพอแม่พี่น้องในเด้อค่ะพระเอกมาใหม่กันหลายคนไม่ว่าจะเป็นน้องโอ๊ตฉลองชัยน้องเขตศิลสิทธิ์
โอ้ยขอบคุณครับ ฮ่า เอา ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ
น้องยูกิอรุโนไทยน้องพิงค์แล้วก็อีกหลายๆศิลปินนะคะแล้วก็นางเอกเพ้านภาพรนะคะกสิกลับขึ้นมาซอยหัวหน้านพพงศกรอีกคือเก่า
อืม ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ
เนาะค่ะขอบคุณค่ะ
แม่ติ๋มโอ้ย
อ๋อแม่
ขอบพระคุณ
ขอบคุณ
ติ๋ม
นะคะ
แม่ติ๋ม
สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ได้
ขอบพระคุณแม่ติ๋วค่ะขอบพระคุณสำหรับก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ได้ทุกคนค่ะ
แล้วก็ขอบพระคุณร้านตั้มบิวตี้ก๋วยเตี๋ยวชายแดนอำเภอเพ็ญพร้อมเด้อค่ะเด้อน้ำซุปหัวหมาแซ่บแซ่บค่ะ
อีห่านี่
อีหาเนี่ยก็ว่าไปทั่วไปทีบ
ไปหามาเพิ่นตัวทีบตัวแดน
เอา
เออนะครับพระเอกนางเอกกันเหลือเพื่อพี่น้อง บ้านธาตุอำเภอเพ็ญมีลูกมีหลาน นะครับอยาก ให้เป็นนักแสดงอยากเป็นหางเครื่องอยากเป็นแดนเซอร์
ค่ะ
อยากเป็นนักร้องนะครับมีลูกมีหลานมีความสามารถให้เอาไปฝากไว้คณะอื่นนะครับ
ว้าย
ยัง
ไปฝากคณะอื่นจังไดเดี๋ยวนี้บอสเพิ่นกำลังรับศิลปินมาเพิ่มอยู่นี่
เออ
แม่นรับอยู่ครับเพิ่นรับอยู่แต่ว่ามุเจ้าให้เอาไปคณะอื่นซะ นะครับ
ก็สิได้เอาไปคณะอื่น
ระบบการบริหารอยู่นี่ดีทุกอย่างครับบ่ดีอย่างเดียวคือเงินออกซ่าครับอยู่นี่ครับ เออ เออ
ออกซาจังไดแพ้พระหันตัดยอดแล้วก็ออกเลยเด้ล่ะ
กะแมนตัดยอดปั๊บ ออกปั๊บ ผู้อื่นได้เงินข่อยว่าท่านใดจากบาทครับเลยนะครับ มิฉะนั้นขันมีลูกมีหลานอยากให้เป็นนักแสดงอยากเป็นศิลปินเอามาฝากไว้น้ำเฮาก็ได้เด้อแต่ว่าเฮาสิบ่รับประกันความปลอดภัยแค่นั้นเองนะครับ เออ
เป็นอย่างก็สิบรับประกันความปลอดภัยอยู่นี่ไม่หอดคู่ฝึกคู่สอนให้พี่ออดบุญชลินพี่ออนแม่พัดพี่ตุ๊ดตู่เป็นสอนรองสอนล่ำให้พร้อม
นะครับพี่น้องถ้าเบิ้งคู่ฝึกเพิ่นจะออกมาลองเพลงว่าเปลี่ยนแบบใดนะครับ
<laughs>
เอออยากให้พี่น้องเข้าใจในตรงนี้แล้วหวังว่านะครับปีนี้พี่น้องจ้างเข้ามาทำการแสดงก็ถือว่าขอบคุณขั้นคณะกรรมการคณะหมู่บ้านสู่ผู้สู่คนขอบคุณพี่น้องชาวบ้านธาตุอำเภอเพ็ญนะครับหวังว่าปีหน้าฟ้าใหม่ขันมีบุญมีงานนะครับให้พี่น้องไปจ้างคณะอื่นมาแทนเฮา
ค่ะ ว้าย
ว้าย
บักภาคมึงไอ้กูปล่อยซะเถอะ
อย่าง
เว้าหยังไก่เกียรติป้ายซื้อในดันหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนั่นน่ะ
เออ
ก่อนบ่มีซื้อกูละก็ก็กูสิเว้านะก็ได้
เอาคันไม่มีซื้อเจ้าเจ้าสิเว่าว่าเอา
คัน ปาดทอกมืออื่นนี่เอาป้ายตัวนี้ล่องเอาซื้อกูขึ้นคนหลายคนนี่สิบสองเทียบ
ซื้อว่าหยังหมอรับคณะเจ้า
หมอลำขวัญใจแม่ชุมแพใจเกินร้อย
เอา ก็มีหอดใจเกินร้อยป่านนี้
คนเบิ่งหลายคนนี้โอ้ยเอาเงินนำ
พี่น้องอย่ามาถือมาซ่าเด้อค่ะเด้อเราเบาเล่นซื่อๆ
ปาดขอบคุณ ขอบคุณครับอุ้ยเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่ผู้ใหญ่
<laughs> คำบอกคำจ่าอยู่บนเวทีนี่เป็นการแสดงเด้อแม่เด้ออย่ามาถือมาซ่ากำนันแพ้เด้อค่ะ
ครับ ก็เรื่องจริง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แหละครับที่ว่าอยู่นี่นะครับ